Self-love คือการรักตัวเอง การคิดถึงความแบบ well being ของตัวเองในระยะยาว นึกถึงตัวเองตอนอายุ 60อะ
เออ
แล้วเราจะใช้เงินแบบที่เราใช้อยู่ตอนนี้ไหมมันต้องเป็นการที่เราเข้าใจแล้วก็ยอมรับตัวเองคือมันรู้สึกว่า
อืม เออ
selflove มันคือมวลที่อยู่ภายใน คนที่มี selflove เขาต้องทำยังไง แล้วจิตใจที่แข็งแกร่งแบบนั้น มันสร้างยังไง
DOT Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DOT Talk นะผมบอมนะรับหน้าที่ดำเนินรายการวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนะครับคุณมนนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะอ่านชื่อให้ถูกคำเป๊ะๆหน่อยชื่อว่าโมนา เมซอง
MonaMaison ค่ะใช่
แปลว่าอะไรฮะอยากรู้
คือคำว่า maison เนี่ยแปลว่าบ้านภาษาฝรั่งเศส
อืม
แล้วคือตอนที่มนคิดชื่อแบบ tagline ช่องตอนแรกอะก็คือเป็น
ครับ
Home for all things self improvement ก็แปลว่าแบบบ้านของการพัฒนาตัวเองค่ะ
แล้ววันนี้เราอยู่กับหนังสือเล่มใหม่เรียกว่าเป็นเล่มแรกของคุณมนเลยก็ว่าได้ไหมฮะเล่มนี้ชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Self Love วิธีรักตัวเองฉบับคนไม่สมบูรณ์แบบ ชื่อนี้คุณมนเป็นคนเคาะไหมหรือว่าทีมบก.ช่วยกันเคาะชื่อนี้ขึ้นมา
ก็ทีมช่วยกันคิดค่ะ แล้วมนก็ชอบเลย พูดถึง selflove ใน way ที่มนคิดจริงๆว่ามันแบบไม่จำเป็นต้อง perfect ก็ได้ แบบใครก็สามารถทำได้
แต่เราลองมานั่งดูดูว่าแล้วในโลกนี้มันมีใครสมบูรณ์แบบบ้างนะผมรู้สึกว่ามันก็เลยสามารถทำให้หนังสือเล่มเนี้ยไปได้กับทุกกลุ่มเลยอ่านได้กับทุกช่วงเวลาทุกช่วงวัยเลยนะครับอยากจะให้คุณมนเนี่ยช่วยเกริ่นๆให้ฟังหน่อยว่าคนที่จะหยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านเนี่ยเนื้อหาที่เขาเจอหรือหมวดหมู่ที่เขาจะได้เจอเนี่ยมันคือ
อืม อืมใช่
self-love ในด้านไหนบ้างฮะ
selflove เนาะถ้าพูดถึงคำนี้คนจะนึกถึง self-care คนจะนึกถึงการดูแลตัวเองแบบดูแลสุขภาพ ออกกำลังกายกินดีๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในเล่มนี้มนอยากทำให้มันครอบคลุมกว่านั้น ก็คือเป็น
ครับ
selflove ใน 6 แง่มุมด้วยกัน ก็คือเป็น
อืม
physical self love emotional self love relational self love มี
ครับ
financial self love spiritual self love แล้วก็ mental self love โอ้เกือบไม่จบ
นี่ แล้วมันมีหมวดหนึ่งที่ทุกคนอาจจะไม่เคยเจอในหนังสือ Self Love
อืมอืม
ทั่วไปคือเรื่องของ financial
อืม คือจริงๆ มนพูดถึงแบบ selflove อะมนอยากมองให้ถึงแบบทุกๆแง่มุม
ทุกๆมิตินะ
ใช่ มนรู้สึกว่าถ้าอ่านไปทั้งเล่มอะค่ะ แทบจะทุก chapter อะมัน blend เป็นสิ่งเดียวกันเลยคือ
อ่า
selflove คือการรักตัวเอง การคิดถึงความแบบ well being ของตัวเองในระยะยาว ซึ่งนอกจากเรื่องสุขภาพมันก็ยังเป็นสุขภาพทางการเงินเหมือนกัน
อ่า
ว่าแบบถ้าเกิดเรา นึกถึงตัวเองตอนอายุ 60อะ
เออ
แล้วเราจะใช้เงินแบบที่เราใช้อยู่ตอนนี้ไหม เรายังจะโยโ
อ่า
o แบบนี้ไหม เรายังจะแบบว่าเอาเลยของมันต้องมีตลอดเวลาไหมอะไรแบบนี้ค่ะ
<laughs> อันนี้คือ part แรกของเรา EP นี้ของเราเนี่ยเราจะมาพูดถึงอะไรที่เราจะต้องรู้ก่อน คือคำว่า self love เนี่ย ความหมายของคุณมนเนี่ยคิดว่ามันแปลว่าอะไรคือบางคนอาจจะบอกว่า ก็แปลว่ารักตัวเองไงตามตรงหรือจริงๆมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นไหมคำว่า self love
คือมนว่า selflove ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม อืมอืม
หลังจากที่มนได้แบบเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมา มนก็รู้สึกว่าแบบจริงๆแล้ว selflove ของมนอะมันพูดไปถึงความแบบ unconditional ระดับหนึ่ง
อืม
เหมือนว่าไม่ใช่แค่ self care เนาะไม่ใช่แบบรักตัวเองที่คนอื่นคิด แต่ว่ามันคือมันต้องมาจากข้างใน มันต้องไร้เงื่อนไขระดับหนึ่ง มันต้องเป็นการที่เราเข้าใจแล้วก็ยอมรับตัวเอง
อืม
selflove เนี่ยมีได้ทุกวัน วันที่เราเก่ง วันที่เราสวย วันที่เรารวย หรือวันที่เราไม่สวยตื่นมาหัวกระเซิง หรือว่าวันที่เรารู้สึกว่าวันนี้ฉันไม่ได้ประสบความสำเร็จมากอะทำอะไรสักอย่าง fail ไป selflove ในวันนั้นเราก็ต้องมี
จริงๆแล้วการที่เราพยายามบอกตัวเองว่าฉันเนี่ยเป็นคน self love การที่เราย้ำเรื่องเนี้ยตลอดเวลาแปลว่าลึกๆเราขาดไหมกับมุมมองนี้
คือมนว่าคนที่รักตัวเองเขาไม่ได้มานั่งพูดเอ้ยฉันรักตัวเองจังเลยทุกวัน get ไหมคือมนรู้สึกว่า
<laughs> เออเออ เออ
selflove มันคือมวลที่อยู่ภายใน คือคนมนรู้สึกว่าคนที่เขารักตัวเองจริงๆอะทุกคนไม่ได้เกิดมาแล้วเขารู้สึกว่าเขารักตัวเอง
อ่า
perfect หรือว่าเขามี unconditional self love เลย แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้อง work on อะเราต้องทำงานเรื่องนี้กับตัวเองตลอดเวลา ถ้าเกิดมีคนมา judge เรา มีคนมาแบบคอมเมนต์เรื่องรูปร่างเรื่องหน้าตา
อืม
คนที่มี selflove เขาต้องทำยังไง แล้วจิตใจที่แข็งแกร่งแบบนั้น มันสร้างยังไง
และในเล่มนี้มีพูดถึงการเขียน journaling อยากให้คุณมนช่วยอธิบายหน่อยว่าสิ่งเนี้ยมันจะพาเราไปสู่ self love ได้อย่างไรฮะ
การ journal มนรู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับ emotional self love เนาะ เพราะว่ามนรู้สึกว่าจริงๆ
อืม
เรื่องของ emotion หรือว่าแบบอารมณ์อะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อน แล้วก็แบบบางทีมันดูจะเข้าถึงยาก แต่ว่าการที่เราได้ journal อะค่ะ การที่เราได้เอา emotion เรามาอยู่บนหน้ากระดาษ บางทีมันทำให้เราเห็น feeling ตัวเอง อารมณ์ตัวเองชัดมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเห็นปัญหาหรือว่าเห็นอะไรที่เราอาจจะต้องแก้ไข อาจที่จะต้องแบบเอยอยากพัฒนาเรื่องนี้ เห็นมันได้ง่ายขึ้น หรือแม้แต่ว่าระบุความรู้สึกที่เรากำลังรู้สึกอยู่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆแล้วไอการจดบันทึกหรือทำ journaling อ่ะคือคุณมนอ่ะชอบเรื่องเนี้ยตั้งแต่ก่อนที่จะมาศึกษาพวก self love ไหมหรือว่าจริงๆแล้วพอมาเริ่มศึกษาปุ๊บเลยเริ่มรู้ว่าเนี่ยแหละคือกระบวนหลักที่จะพาเราไปสู่ self love ได้ง่าย
มนว่ามนไม่ได้แบบตั้งใจจะเรียนรู้เรื่อง selflove อะมนว่า selflove ของมนมันมาจากการพัฒนาตัวเองด้วย แล้วพอเราพัฒนาตัวเองในเรื่องของ skill แล้วใช่ไหมคะ พัฒนาเรื่องของทักษะการทำงานการเงิน เราก็มาถึงภายในแล้วว่าแบบเฮ้ยฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นในมิติไหนได้อีก เหมือนการทำ inner work หรือว่า journaling มันก็มาพร้อมๆกับการที่มนอินกับคอนเทนต์พัฒนาตัวเอง เพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูแบบอย่างอาลีอับดาวอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เหมือนเราก็ศึกษาตามยูทูบเบอร์ต่างประเทศด้วยว่าเอ้ยพัฒนาตัวเองมันพัฒนามิติไหนได้บ้าง แล้ว selflove มันว่ามันเป็นหนึ่งในนั้นอะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรามี selflove อะเราจะสามารถทำทุกๆอย่างที่เราต้องการได้ เพราะเรามีความเชื่อ ค่ะ
โอเค คำถามต่อเนื่องกันเลยก็คือสำหรับคนที่ไม่เคยเขียน journal หรือ journaling มาก่อนเลยอ่ะเขาควรจะเริ่มยังไงดีเพราะว่าฉันอาจจะถนัดในประสาทสัมผัสอย่างเช่นการฟังหรือการดู
คือจริงๆการเขียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าหลายๆคนอะเหมือนเราอยู่ในยุคที่แบบทุกอย่างมันเร็วทุกอย่างมันดิจิตอลมนเคยพูดในคลิปในช่องอะว่าแบบจริงๆการ
อืม
journaling เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะว่ามันบังคับให้เราต้องช้า
อืมอืมอืม
แบบบางทีหัวเรามันเร็วแต่มือเรามันเขียนไม่ทัน
อ๋อ
มันทำให้มันบังคับให้ตัวเองต้อง slow down ด้วยมันทำให้เราแบบได้อยู่กับ moment ตรงนั้นแล้วก็เฮ้ยแบบทำไมเรารู้สึกว่าเราจะต้องเร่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 งขนาดนี้จริงๆเราช้าบ้างก็ได้นะแล้วมันทำให้เราละเอียดกับความรู้สึกตัวเองมากขึ้น
บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยการที่เป็นจดบางทีฉันอาจจะไม่สะดวกเวลาฉันอยู่บนรถไฟฟ้าอยู่ในรถหรืออะไรเงี้ยฉันไม่ได้พกสมุดมา ฉันอาศัยเป็นการจด memo ในมือถือ
ไม่เหมือนกันมันไม่เหมือนกันใช่
ไม่เหมือนกันใช่ไหม อ่า
มันจะมีวิจัยที่บอกว่าแบบคนที่เขียนเป้าหมายตัวเองลงบนกระดาษมีสิทธิ์ที่จะประสบความสำเร็จกว่าคนที่ไม่ได้เขียนประมาณแบบ40
เออเออ
กว่าเปอร์เซ็นต์ มนรู้สึกว่ายิ่งในยุคที่ทุกอย่างมันดิจิตอลอ่ะการที่เราจะ intentional เกี่ยวกับการที่แบบเฮ้ยเราจะต้องมาเขียนมันลงบนกระดาษอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าโฟกัสกับมันหรือว่ามันต้องเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะมนรู้สึกว่าอย่างนั้น
อ๋อโอเค
คนถามเยอะมากจริงๆพอยนี้ว่าแบบ
<laughs> เออเออเออ
หนูสามารถเขียนในแบบ Notion ได้ไหมคะหนูสามารถเขียนในแบบในแล็ปท็อปได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแนะนำว่าลองเขียนกระดาษดูถ้าเกิดเรารู้สึกว่าแบบอยากที่จะ journal เพื่อ เชื่อมต่อกับตัวเองหรือว่าความรู้สึกมนรู้สึกว่ากระดาษก็ยังเป็น
อ่า
option ที่มนใช้อยู่ปัจจุบัน
โอเคแล้วในเล่มเนี้ยมันมี journaling กี่รูปแบบที่แบบพยายามนำเสนอให้คนได้รู้ไหมว่าเอ้ยมันมีประเภทนี้นะที่อาจจะเหมาะกับเรา
สำหรับคนที่เริ่มต้น ถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยการ journal มันคืออะไรมันยากกว่าการเขียนปกติไหมถ้าเกิดรู้สึกว่ามันยากก็ลองเขียน diary ดูก่อนก็ได้เหมือนว่าแบบสิ้นวันฉันทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอเราเริ่มชินกับการเขียนแล้วก็ไปแบบ
อืม
free writing เลยอันนี้เป็นอะไรที่มนแนะนำทุกคนเพราะมนรู้สึกว่า มันง่ายอ่ะคือเราแค่ตั้งกับตัวเองว่าอ่ะหนึ่งหน้ากระดาษละกันวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไปเลเวลแบบ
อืม
advanced หน่อยเหมือนตอนนั้นมนอ่านหนังสือชื่อ The Artist Way เขาก็จะแนะนำว่าเขียนทุกๆเช้าเป็น free writing 3 หน้า 3 หน้า A4 นะมนก็ลองทำดูมนรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มันเหมือนจะง่ายแต่มันยากมากเลยเพราะว่า
ชอบจังหวะซีดมาก <laughs> มันโอเค
เหมือนเราต้องใส่ให้มันเต็มอะ3 หน้าแต่ว่าการที่เราจะเขียนไปถึง3
อืม
หน้ามันคือเราต้องขุดทุกอย่างที่อยู่ในใจเราออกมาว่าแบบเอ้ยตอนนี้ความกังวลเราคืออะไรหรือว่าตอนนี้สิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน challenge หรือว่าสุดท้ายแล้วมันจะขุดออกมาว่าสิ่งที่อยู่ในใจเราจริงๆสิ่งที่เราจะต้องดีลอะมันบังคับให้เราต้องเขียนมันออกมา
ครับ โอเคแล้วในเล่มนี้เหมือนมีนี่ด้วยเรื่องของ art journaling หรือ visual journaling อันนี้มันคล้ายๆกับพวก vision board ไหมที่เป็นแผนระยะยาวว่าเรามีเป้าว่าอยากจะทำอะไรหรือจริงๆแล้วการวางเป้าระยะสั้นอ่ะก็สามารถทำเป็น visual journaling ได้
จริงๆ journaling มนรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบมีเป้าหมาย
อืม
แต่ว่า journaling มันคือมนสุดท้ายว่ามันคือ freedom อะเรารู้สึกยังไงเราอยากจะเอาอะไรมาใส่
อืม
อยากจะเอาอันนู้นมาตัดแปะ หรือว่าดอกไม้ที่เราเจอข้างทางวันนี้ เราสามารถเอามาใส่มาได้หมดเลยมนรู้สึกว่าบางคนเขาชอบเหมือน express ตัวเองด้วยศิลปะ เขาก็อาจจะรู้สึกว่าcomfort กว่าที่จะทำด้วยแบบเอ้ยการตัดแปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่เราจะ move มา การเขียนแบบเต็มร้อย เพราะว่าบางคนเขาก็แบบทำควบคู่กันทั้งสองก็คือแปะด้วย แล้วก็แบบเขียนด้วย
โอเคเป็นไงทุกคนนี่แค่ part แรกนะใน EP นี้ที่ได้เจอกับคุณมนต์นะโหยังเต็มอิ่มขนาดนี้อันนี้คือสิ่งที่เราพูดกันอ่ะเป็นแค่บทแรกๆในหนังสือจริงๆแล้วนอกจาก
อืม
Journal อ่ะในเล่มเนี่ย Self Love วิธีรักตัวเองฉบับคนไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยยังมีเครื่องมืออื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นวงล้ออารมณ์หรือว่าแผนภูมิความถี่ทางอารมณ์อะไรพวกนี้หรือ Inner Work ที่จะพาทุกคนเนี่ยไปเผชิญหน้ากับบาดแผลในจิตใจ part หน้า EP หน้าเราจะมาคุยถึงหัวข้ออะไรต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวลองติดตามกันได้นะสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ Dot Talk จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง